อืม
ผิวใสกว่า
อืมผิว อันนี้จะฉีดอีกประมาณกี่รอบครับคุณลุง
คงคงจะอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะขายแล้วครับ
คือตัวนี้ขายไปแล้ว ตัวนี้ขายไปอยู่เก้าสิบห้าต้นสองสองแสนสาม
อ๋อ อ๋อเคียงกันหมดนะ อืม ฝั่งนี้ก็ดูดีครับ ผิวนี้ได้ทุก ลูกเลยครับ
ติดแบบพอสมควรอยู่ได้เลยนะสลัดทิ้งแบบว่าเออพอดีเลย นะลูกมันเหลืองโตเสมอกันเลย
อืม อืม เนี่ย อ๋อดูเท่ากันหมดเลย
เข้ากันหมด
อืม โอ้โหเท่ากันจริงๆเลยนะ พวง สังเกตดูผิวมัน
จะเที่ยงกว่า
เกลี้ยงเนาะ
ตัวนี้เป็นตัวออนซอนอย่างเดียว แล้วก็ฆ่าแมลงเท่านั้นตัวเดียวดู ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหน
อ๋อ คือสสีแบบนี้คือได้เลย
ครับได้เลยตัวนี้ได้เลย
อ๋อ
คือคนที่มาซื้อเขาบอกว่าไม่ต้องทำแล้วสีมันได้แล้ว
อ๋อ
ที่ร้านนั้นเขาบอกผมว่าเออจะไปทำสีให้เขาไม่ต้องทำแล้วสีมันได้แล้ว
ลำไยสีสวยครับผิวจีนเลย ให้ดูรอบต้นเลยนะครับท่านผู้ชม
รอบต้นเลย
ใช้ออนซอนฝาเขียวครับ
ออนซอนพันถังหนึ่งพันนะผมจะใส่อยู่ห้าร้อยพอดีอันนี้แน่นอนละส่วนนี้นะครับผมผมใช้ออนซอนฝาเขียว
ครับ
หนึ่งขวด กับชันโวยหนึ่งขวด เนี่ย ใช้เฉพาะสองตัวนี้ ตั้งแต่เริ่มไม่เท่าหัวไม้ขีดไฟแล้ว จนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ย ผมก็มั่นใจที่สุดเลยว่า ได้ผมเต็มร้อย ได้ผลเต็มร้อยเลยครับ เพราะว่ามั่นใจที่สุดแล้วว่ายอมรับเลยว่าตั้งแต่เริ่มใช้มาเนี่ยดู การเปลี่ยนแปลงของมัน เป็นที่น่าพอใจเลยครับ แล้วก็ตัวเปิดตาน่ะตัวทิวพาร์ทนั่น ผมก็มั่นใจที่สุดเลยว่า ได้ผลเต็มร้อย